สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ คือการค้นพบพระพุทธรูป ในพื้นที่อียิปต์โบราณ สมัยที่อยู่ใต้การปกครองของโรมันนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวการขุดค้นที่เมืองเบเรนิเก เมืองท่าสำคัญริมทะเลแดงเลยค่ะ
เบเรนิเก
ค่ะ การค้นพบนี้นะคะ อาจจะทำให้เราต้องมองความเชื่อมโยงของโลกยุคโบราณในมุมใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเมืองเบเรนิเกกันก่อนเลย เมืองนี้มีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ค่ะ เมืองเบเรนิเกนี่จริง ๆ ก่อตั้งมานานแล้วนะคะ โดยฟาโรห์ทอลมีที่ 2 ประมาณ 275 ปีก่อนคริสตกาล แต่ว่ามาบูมจริง ๆ ก็คือในยุคโรมันนี่แหละค่ะ กลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่แบบคึกคักมาก
อ๋อครับ แล้วอะไรที่ทำให้มันสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ ในยุคโรมัน
ๆ คือทำเลที่ตั้งเขาดีเยี่ยมเลยค่ะ เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่โรมันคุมอยู่ กับเส้นทางการค้าในมหาสมุทรอินเดียเลย
อืม เหมือนเป็นประตูการค้า
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพนะคะ สินค้าจากกลุ่มแม่น้ำไนล์ขนมาลงเรือที่นี่ แล้วก็ส่งต่อไปอาระเบีย ไปอินเดีย สินค้าหลักๆ ก็อย่างเช่น พริกไทย เครื่องเทศต่างๆ อัญมณีสวยๆ แล้วก็งาช้างค่ะ
งาช้างนี่ได้ยินว่าเป็นที่ต้องการมากในโรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องการสูงมากจริง ๆ ค่ะ เบเรนิเกนี่ก็เลยเป็นเหมือนศูนย์กลางโลจิสติกส์สำคัญในยุคนั้นเลย
แล้วการค้นพบล่าสุดที่ทำให้เราต้องมาคุยกันวันนี้คืออะไรครับ
คือการพบพระพุทธรูปค่ะ เป็นพระพุทธรูปสูงประมาณ 71 เซนติเมตรนะคะ อยู่ในลักษณะยืน
พบในอียิปต์นี่นะครับ
ใช่ค่ะ พบที่เบเรนิเกเลย ลักษณะคือพระหัตถ์ซ้ายเหมือนกำลังถือชายจีวรอยู่ ส่วนพระหัตถ์ขวานี่ดูเหมือนจะหักหายไป แต่คาดว่าน่าจะเคยอยู่ในท่าประทานพรค่ะ
ครับ มีรายละเอียดอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะที่น่าสนใจคือ ด้านหลังพระเศียรมีลักษณะเหมือนรัศมี คล้ายๆ แสงอาทิตย์ แล้วก็มีดอกบัวอยู่ข้างพระบาทด้วย นักโบราณคดีเขาประเมินว่าน่าจะสร้างขึ้นราวๆศตวรรษที่ 2 ค่ะ
ศตวรรษที่ 2 ก็คือประมาณ 1,900 ปีก่อน พอดีกับช่วงที่โรมันปกครองอียิปต์เลยนะครับ
คือการค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่พระพุทธรูปอย่างเดียวนะคะ
อ้าว มีอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ค่ะ ในบริเวณใกล้เคียงกัน ทีมขุดค้นเขาเจอจารึกภาษาสันสกฤตด้วยค่ะ
ภาษาสันสกฤตในอียิปต์
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวจารึกเนี่ยจะมาจากคนละช่วงเวลากับพระพุทธรูปนะคะ คือมาจากยุคหลังกว่านิดหน่อยประมาณสมัยจักรพรรดิฟิลิปชาวอาหรับ ราวๆปีคศ 244 ถึง 249 แล้วก็สภาพค่อนข้างเสียหาย
ครับ
แต่การมีอยู่ของทั้งสองอย่าง ทั้งพระพุทธรูปแล้วก็จารึกภาษาสันสกฤต มันก็ช่วยเสริมน้ำหนักให้กับแนวคิดที่ว่าอาจจะมีชาวอินเดียอาศัยอยู่ที่เบเรเนเกจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่พ่อค้าที่เดินทางผ่านไปมา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่แวะมาแต่มาตั้งรกรากอยู่เลย
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านจารึก อย่างศาสตราจารย์ริชาร์ดซาลามอนนะคะ ท่านมองว่าหลักฐานพวกนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย คือการมีอยู่ของชุมชนพ่อค้าชาวอินเดียที่ตั้งรกรากอยู่จริง ๆ
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งสำคัญเลยนะครับ จากเดิมที่คิดว่าแค่ค้าขายกันเฉย
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากแค่การแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งการตั้งถิ่นฐานเลย แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกท่าน ศาสตราจารย์ฟิลิปออมอน ด้านศาสนาศึกษา ท่านก็มองว่าเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมาก
ๆ ครับ ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านบอกว่ามันสอดคล้องกับบันทึกโบราณอื่น ๆ ที่เคยพูดถึงชาวอินเดียในเมืองใหญ่อย่างอเล็กซานเดรียในยุคโรมันเหมือนกัน แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ พระพุทธรูปองค์เนี้ยเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนว่า ชาวอินเดียบางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในอียิปต์ยุคนั้นเนี่ยนับถือศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธซึ่งก็ถือกำเนิดในเอเชียใต้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน โดยพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ การที่สัญลักษณ์ทางความเชื่อนี้เดินทางมาไกลถึงอียิปต์แล้วก็ปรากฏในรูปแบบรูปเคารพที่อาจจะสร้างขึ้นที่นั่นเลย มันน่าสนใจมากๆครับ
น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าจะให้สรุปความสำคัญนะคะ ก็คือพระพุทธรูปกับจารึกสันสกฤตที่เบรินิเก้เนี่ย ถือเป็นหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นแรก ๆ เลยค่ะ ที่จับต้องได้ แล้วก็บ่งชี้ชัดเจนว่ามีชุมชนชาวพุทธอยู่ในพื้นที่อียิปต์ในยุคโรมัน
แสดงว่าเครือข่ายการค้าการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มันไปไกลกว่าที่เราเคยคิดไว้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันซับซ้อนแล้วก็แผ่ขยายไปไกลกว่าที่เราประเมินไว้ การแลกเปลี่ยนมันไม่ได้หยุดแค่สินค้าแล้ว แต่รวมไปถึงผู้คน ความคิดความเชื่อด้วยค่ะ
แล้วเราจะมีโอกาสได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการค้นพบครั้งนี้อีกไหมครับ เช่นว่าใครเป็นคนสร้าง หรือรูปแบบศิลปะมันเป็นยังไงเชื่อมโยงกับที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ แล้วก็กำลังเตรียมจะเผยแพร่ผลการวิเคราะห์วิจัยฉบับสมบูรณ์ออกมา ก็น่าจะมีข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นค่ะ
ครับ รอติดตามเลยครับถ้าอย่างนั้น ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันมาในวันนี้มันคืออะไรครับ
เย็นคิดว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดนะคะ คือการที่วัตถุแค่ชิ้นเดียวอย่างพระพุทธรูปเนี่ยสามารถเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราเห็นว่าโลกโบราณมันเชื่อมโยงกันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องค้าขายสินค้า แต่มันคือการเดินทางข้ามทวีปของผู้คนความคิดความเชื่อ เมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว
จริงด้วยครับ
การเจอพระพุทธรูปในอียิปต์มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องแปลก แต่มันเป็นเหมือนร่องรอยที่บอกว่าโลกเรามันเชื่อมต่อกันมานานแล้ว และอาจจะใกล้ชิดกันกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ก็ได้ค่ะ
แม่นสินะครับ ฟังแล้วก็อดคิดต่อไปไม่ได้จริง ๆ ครับ การค้นพบนี้มันจุดประกายคำถามสำคัญส่งท้ายเลยว่า ถ้าแค่เมืองท่าแห่งหนึ่งในอียิปต์ยุคโรมัน ยังมีร่องรอยความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมที่คาดไม่ถึงแบบนี้ซ่อนอยู่ แล้วมันจะมีอะไรอีกบ้างที่รอการค้นพบอยู่ ไม่ว่าจะใต้ผืนทราย หรือใต้ทะเลลึก ที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกโบราณไปได้อีก น่าคิดมากๆครับ